ถ่ายเลย โอ้รถไถฟอร์ดทั้งสามคันน่ะ อาอาถ่ายรถไถ สวัสดีครับ
เขาขายยางบ้านน่ะ
คันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สาม
มาจากวัดอะไร บ้านบ้านเก่าเขา
หกหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์
อ๋อ
เราไปทำกระท่อมอยู่ปลายนาไป
ฟอร์ดห้าพัน
เฮ้ยดีเลย
จะไปวังตะพุง
เออ
ก็เลยเห็นรถก็เลยอยากถ่ายรูป แล้วเขาขายไปยังบ้านที่ว่าสองแสน
บ้านก็ที่นะเนี่ย
เออ
เนี่ยเขาเขาเขาทำ
เขาเปลี่ยนใจ
ไม่น่าจะเปลี่ยนใจเพราะว่ามันขึ้นไปสามเป็นสามแสน
ขอตานเปล่า
เดี๋ยวจับของขึ้นไปแล้ว
ฟอร์ด
เออมันมันที่มันสองงานไง
ฟอร์ดทั้งสามคัน
อ๋อเรามีบ้านด้วย
บ้านด้วย
เดี๋ยว วันนั้นก็มาหาแต่ว่าเจอแค่สาว
เออ มีบ้านมี
ใน มีครอบครัวอะไรแวดล้อมไหมล่ะ
ไม่ไม่มีไม่มี
มันอยู่ตรงไหนอยู่ในหมู่บ้านหรืออยู่เลย
อยู่ในหมู่บ้านตรงร้านตรงร้านก๋วยเตี๋ยวอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวกลับมาแหละไปส่ง เขาจะทำอะไร
มันถามด้วยขายนี่นะ
เอาแล้ว ขายเนี่ย
ก็มันคุณจะอยู่ เจ้านี่ซื้อไปสิบไร่
โอ้
ควันดำเลย
ได้เงินมา ห้าล้านหรอมั้งเนี่ย
ขายเงินสดเลยถอนรถจะไปไหน ฮะเอารถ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 มา
สวัสดีครับ วันนี้จะไปดูรถไถฟอร์ดสามคัน ที่ ที่ไร่สวนของใจครับ เพื่อเตรียมขายที่ดินนะครับ ก็ไปดูกันเรื่อยๆกันเลยนะครับโอ้โหฟอร์ดทั้งสามคัน ตาปากเลยป่าครับ ตาปาก เตรียมขาย ที่ดินครับ อ๋อเป็นอะไรยะนะครับ ติดตามด้วยครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกัน มือน่ะนี่ดิ ฟอร์ดพูดตรงศูนย์น่ะ ฟอร์ดสามคัน วันนี้มีฟอร์ดสามคัน วันนั้นเสียงกันน่ะ โอ้โหฝนตก ไป รถไถจอยจอดอยู่